บทที่100ปัจจัยแห่งยุคสมัย ว้าว ท่านครับ ยังมีเหตุผลอื่นที่ต้องมีพุทธเจ้ามาเกิดในยุคนี้เป็นจำนวนมากอีกไหมครับ ผมถาม เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้มันคือสภาวะที่หมิ่นเหม่ หรือมีความเสี่ยงมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา เปรียบเสมือนผู้คนทั้งโลกกำลังเดินทางมาถึงปากเหวลึก หากเขาเดินแบบปกติอย่างที่เคยเดินมาแม้เพียงก้าวเดียว เขาก็จะพลัดตกลงสู่เบื้องล่าง ในขณะเดียวกัน ไฟบรรลัยกัลป์ที่สามารถเผาผลาญทุกสรรพสิ่ง ก็กำลังลุกลามมาจากด้านหลัง จวนเจียนจะประชิดตัวอยู่แล้ว แต่พวกเขาก็เห็นว่ามีหน้าผาอีกฟากหนึ่ง ซึ่งหากรวบรวมความกล้าหาญและนำศักยภาพที่สมบูรณ์แบบของมนุษย์ออกมาใช้ แล้วกระโดดอย่างสุดแรง เขาก็จะสามารถ ข้ามไปสู่ดินแดนใหม่ ที่มีความผาสุกนั้นได้อย่างปลอดภัย แต่ปัญหาคือ ขณะนี้มนุษย์เกือบทั้งหมด กำลังอยู่ในสภาพที่ผอมแห้ง อ่อนล้า อิดโรย ไร้เรี่ยวแรง หากปล่อยให้พวกเขากระโดดไป จะมีเพียงมนุษย์ไม่กี่คนเท่านั้นที่รอด ในขณะที่มีมนุษย์อยู่กลุ่มหนึ่งจากทั้งหมด ซึ่งขณะนี้เขามีความสมบูรณ์แบบ เขามาพร้อมกับศักยภาพที่เต็มเปี่ยม ศักยภาพนั้นมากพอที่จะกระโดดข้ามได้อย่างสบาย แต่พวกเขายังไม่ตัดสินใจที่จะกระโดดข้ามไป เพราะเขารู้ดีว่า หากเขาข้ามไปแล้ว คนที่เหลือก็จะไม่รอด พวกเขาจึงรอคอยที่จะสร้างปรากฏการณ์บางอย่าง และปรากฏการณ์ที่ว่านั้น คือการนำพาคนเกือบทั้งโลก ข้ามไปสู่อีกฟากหนึ่ง ด้วยมหาบุรุษจำนวนนับพัน ในอดีตไม่เคยปรากฏเช่นนี้มาก่อน เพราะสถานการณ์แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทุกยุคทุกสมัย มหาบุรุษจะมาเพื่อสอนให้ผู้คนสามารถค้นพบความสมบูรณ์แบบในตัวเอง ซึ่งเมื่อสอนให้เขาค้นพบได้แล้ว เขาก็จะข้ามไปสู่ความผาสุกนิรันดร์หรือพ้นจากทุกข์ภัยได้ ส่วนคนที่เหลือที่ยังไม่สามารถค้นพบ ก็ยังพอมีเวลาที่จะเรียนรู้ต่อไปได้ แต่ขณะนี้ไม่มีเวลาเหลืออีกแล้ว โลกจำเป็นต้องยกระดับมนุษย์ทั้งหมด ทั้งทางกายภาพและทางพลังงาน ดังนั้นมนุษย์ที่อยู่บนโลกทุกคนจำเป็นต้องยกระดับ ฉันขอย้ำว่ามนุษย์ทุกคนจริงๆ หากคนใดคนหนึ่งไม่สามารถยกระดับ หรือไม่สามารถเปลี่ยนพลังงานของตนเองให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมใหม่ได้ คนเหล่านั้นจะมีทางเลือกแค่สองทาง คือ 1. ถูกลืม หรือ 2. ถูกย้าย ซึ่งฉันคิดว่าหากมีคนที่รู้ว่าทั้งสองกรณีนี้เป็นอย่างไร เขาจะไม่ยอมให้ตนเองอยู่ในสภาพเช่นนั้นอย่างเด็ดขาด ทำไมพวกเขาถึงไม่สามารถอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ได้ล่ะครับ ผมว่ามนุษย์มีความสามารถในการปรับตัวนะครับ ผมถาม จริงอยู่ที่มนุษย์มีความสามารถปรับตัว แต่ในกรณีนี้จะต่างจากสถานการณ์ปกติ มันมีเงื่อนไข ทั้งด้านมาตรฐานและด้านเวลา เงื่อนไขด้านมาตรฐานและด้านเวลามันเป็นอย่างไรครับ ผมถาม สมมุติว่าเธอมีนักเรียนชั้นประถมที่เพิ่งเริ่มเรียนรู้วิธีบวกลบคูณหาร ซึ่งเป็นความรู้ขั้นพื้นฐานของวิชาคณิตศาสตร์ อยู่หลายพันหลายหมื่นโรงเรียน และเธอจำเป็นต้องย้ายพวกเขาเป็นเรียนในมหาวิทยาลัยที่สอนระดับปริญญาเอกทันที เธอคิดว่าพวกเขาจะสามารถนำความรู้ที่มีอยู่นั้นมาสร้างสรรค์สูตรคณิตศาสตร์ขั้นสูงในสถาบันแห่งใหม่นี้ได้หรือไม่ ไม่น่าจะได้ครับ ผมทำท่าคิด นี่แหละคือข้อจำกัดด้านมาตรฐาน แล้วถ้าหากเธอมีเวลาแค่เดือนเดียวที่จะสอนเด็กชั้นประถมเหล่านั้นให้เข้าใจวิชาคณิตศาสตร์ขั้นสูง ในระดับปริญญาเอกให้ได้ล่ะ เธอจะทำอย่างไร เขาถามต่อ โอ้ คงยากครับ ดูแล้วไม่น่าจะเป็นไปได้ด้วย ผมตอบ ใช่ และนี่คือเงื่อนไขด้านเวลา หากเป็นเรื่องการเรียนรู้จากภายนอก มันจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้เวลา เพราะมันต้องมีการเรียงลำดับจากง่ายไปหายาก จนกว่าจะเสร็จสิ้นกระบวนการ การลำเลียงความรู้มาสู่การรับรู้ด้วยประสาทสัมผัสทางกายภาพ แต่ถ้าเป็นการเรียนรู้จากภายในจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง มันคือกระบวนการรู้ด้วยการรับรู้จากต้นกำเนิดองค์ความรู้ที่มันซุกซ่อนอยู่ภายในตนเองของทุกคน หรือที่เรียกว่ารู้จักจิตวิญญาณภายใน ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากเย็นแสนเข็ญใดๆเลย แค่รู้ว่า ต้นกำเนิดองค์ความรู้นั้นมีคุณสมบัติอะไร หลังจากนั้นก็แค่รู้สึกให้ได้อย่างแท้จริงว่าเขาเป็นคุณสมบัตินั้น กระบวนการการรู้ก็จะบังเกิดขึ้นโดยไม่ต้องใช้เวลา ท่านอย่าบอกนะว่าคุณสมบัตินั้นคือความรัก ผมถาม แน่นอน เพราะความรักคือหนึ่งในคุณสมบัติของต้นกำเนิดดวงจิตวิญญาณของเราทุกคน หรือคุณสมบัติของพระเจ้า มันคือคุณสมบัติพื้นฐานของต้นกำเนิดองค์ความรู้ หากใครก็ตามที่แสดงออกซึ่งความรักได้อย่างเต็มเปี่ยมและบริสุทธิ์ใจ เมื่อนั้นเขาจะเป็นหนึ่งเดียวกับองค์ความรู้สากล จากการแค่ระลึกให้ได้ว่าตนเองคือพุทธะ ตนเองคือพระเจ้า ตนเองคือจิตเดิมอันประเสริฐ ซึ่งปัญหาถัดมาคือ เธอจะทำให้คนทั้งโลกรู้เรื่องนี้ในระยะเวลาอันสั้นได้อย่างไร ในอดีตอาจจะไม่สามารถทำได้ เพราะการจะให้ผู้คน ทั่วทั้งโลกรับรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างทั่วถึงนั้น เขาต้องออกเดินทางไปแนะนำสั่งสอนให้เกิดความเข้าใจ ผ่านการพูดคุย การฟังหรือการอ่าน และอื่นๆ ซึ่งไม่ใช่ว่าทุกคนจะสนใจฟัง เพราะขนาดพระพุทธเจ้าเอง ขณะที่ออกเดินทางไปสอนตามที่ต่างๆ ยังมีคนที่สนใจจะฟัง ยังมีคนที่สนใจจะฟังเพียงน้อยนิด คนส่วนใหญ่ที่เขาไม่สนใจ เพราะเขามีเรื่องอื่นที่คิดว่าสำคัญกว่ารออยู่ อ้าว แล้วอย่างนี้ผมต้องทำอย่างไรครับ ผมถาม ขณะนี้โลกของเธอได้เข้าสู่ยุคที่เธอเรียกว่ายุคแห่งข้อมูลข่าวสารที่ไร้ขีดจำกัด ดังนั้น ข้อจำกัดด้านระยะทางจึงหมดไป แต่อุปสรรคอีกด้านที่ยังมีอยู่ คือการทำให้ผู้คนทั้งโลกเกิดความสนใจใคร่รู้ ลำพังแค่วิธีการเผยแผ่ไปในช่องทางสื่อต่างๆ อย่างกว้างขวางนั้นอาจจะไม่พอ เธอต้องใช้วิธีทำให้เขาปรารถนาที่จะรู้ และไม่ใช่เพียงแค่อยากรู้เท่านั้น เขาต้องปรารถนาที่จะทำด้วย ซึ่งต่อจากนี้ เธอจะต้องเป็นผู้กำหนดยุทธศาสตร์อย่างเป็นระบบ เพื่อภารกิจนี้ของเธอจะได้ขยายผลกับคนทั้งโลกได้อย่างเป็นรูปธรรม โห ฟังดูซับซ้อนมากเลยนะครับ ลำพังแค่เรื่องการทำให้ผู้คนเข้าถึงการรู้จักภายในนั้น ผมก็ว่ายากอยู่แล้ว ยังต้องมียุทธศาสตร์เพื่อทำให้เกิดการรับรู้เป็นวงกว้างอย่างรวดเร็วอีก ผมแสดงความเห็น ถูกต้อง และไม่ใช่แค่เรื่องการรับรู้อย่างเดียว แต่จะต้องมีกลไกให้เกิดการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนด้วย นี่เป็นโอกาสเดียวที่เธอจะทำเรื่องนี้ให้สำเร็จ จากปัจจัยที่มีอยู่ในปัจจุบัน เขาพูด ทุกอย่างเป็นความรับผิดชอบของผมคนเดียวเลยหรือครับ ผมถาม เรื่องนี้ไม่ใช่วาระของเธอคนเดียวหรอก มันคือวาระของคนทั้งโลกและทั้งจักรวาล เพียงแต่มีเธอและเพื่อนๆของเธอเป็นผู้เริ่มต้น ขับเคลื่อนและเรื่องต่างๆที่เธอบอกว่าซับซ้อนนั้น มันจะเกิดขึ้นได้จากทักษะเฉพาะตัวของเธอและเพื่อนๆของเธอ ฉันคิดว่าเธอไปดูเรื่องราวนับจากนี้กันต่อเถอะ ดีครับ ผมอยากรู้เหมือนกันว่าวันนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง ผมตอบรับ